นายพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทนเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์ความรุนแรงไม่ไหวนะคะก็ออกโรงเตือนสติรุ่นน้องให้รู้จักทำตามหน้าที่ของตัวเอง หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศไม่ลงรับเลือกตั้งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนทำให้นายพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลสมาชิกอาวุโสของพรรคต้องลาออกเพราะไม่เห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าว ล่าสุดเมื่อเกิดความรุนแรงขึ้นหลายครั้งนายพิเชษฐ์ได้โพสต์ข้อความขึ้นมาเพื่อสื่อไปถึงคนบางคนโดยได้ระบุว่าใครมีหน้าที่อะไรทำตามหน้าที่นั้นนักการเมืองมีหน้าที่ในทางการเมืองก็คือในรัฐสภาเมื่อแพ้ก็ต้องพยายามปรับปรุงให้ชนะจนได้ หากหมอมาทำหน้าที่การเมืองข้าราชการครูประชาชนอื่นมาแย่งกันทำหน้าที่ทางการเมืองบ้านเมืองก็จะเป็นอย่างนี้เพราะไม่มีขอบเขต ผมไม่เข้าใจที่ไล่นักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชนออกจากสภาแล้วตั้งองค์กรนอกกฎหมายออกมาตั้งคนของตนหนึ่งร้อยคนมาเป็นสมาชิกสภาและให้หนึ่งร้อยคนที่สรรหาอีกสี่ร้อยคนมารวมเป็นสภานิติบัญญัติเลิกอำนาจประชาชนที่จะเลือกตั้งผู้แทนราษฎรมาตั้งสภาเป็นสภานิติบัญญัติแล้วเรียกมันว่าสภาประชาชนนี่เป็นประชาธิปไตยแบบไหนกันผมจึงขอวางมือทางการเมือง อำนาจของประชาชนที่ถูกริดรอนไปเช่นนี้จะทำให้เราไม่มีผู้แทนราษฎรไปอีกไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ ปีระหว่างนั้นก็จะเกิดการนองเลือดระหว่างภาคของประชาชนภาคอื่นที่มีมากกว่าภาคใต้หลายเท่า เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในปี ห้าสองถึงห้าสาม จะเกิดขึ้นอีก เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในปี ห้าสองถึงห้าสาม จะเกิดขึ้นอีกและรุนแรงกว่า และต่างเอาชีวิตของประชาชนมาสังเวยคนเจ็บคนตายคนพิการกำพร้าจะเกิดขึ้นในสังคมอีกมาก ใครจะเหลียวแลครอบครัวเหล่านี้ ศพนายธนูศักดิ์ผมยังต้องส่งคนไปเป็นเจ้าภาพและจัดการนำศพเขากลับกระบี่ขณะที่ลูกอายุสามขวบต้องกำพร้าพ่อไปตลอดชีวิตสังคมวันนี้เห็นแก่ตัวและใจดำมาก โดยในตอนท้ายนายพิเชษฐ์ได้โพสต์ยืนยันว่ามีสิทธิ์ที่เห็นต่างเช่นนี้และมีจุดยืนเช่นนี้ การขึ้นข้อความมาก็เพื่อวัดใจเพื่อนใครเห็นว่าความคิดเช่นนี้ผิดและใช้ไม่ได้ก็เชิญเลิกเป็นเพื่อนไปเลยเพราะจุดยืนผมไม่เคยเปลี่ยนเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ หกสิบแปด ปีกำลังจะถึงจุดที่คับขันที่สุดในเวลานี้เพราะเราทำตัวเองอย่าซ้ำเติมประเทศชาติด้วยการช่วยกันเอาปัสสาวะไปล้างอุจจาระเลย